ล่าสุดข่าวดีมากเงินเข้าแล้วสูงสุด 10,000 บาท 19 ตุลา 2564 กลุ่มไหนได้เงินบ้าง เช็คด่วน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดก็ไม่พลาดการนำข่าวสาร การแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากทางรัฐ มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟัง คลิปนี้เป็นข่าวดีล่าสุดนะคะ เงินเข้าบัญชีกันแล้วสูงสุด 10,000 บาท วันที่ 19 ตุลาคม กลุ่มไหนบ้างเช็คกันด่วนๆเลยนะคะนำรายละเอียดมาให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วในคลิปนี้ก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องด้วยการกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันค่ะ เอาละค่ะไม่รอช้านะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ คลิปนี้ก็นำข้อมูลมาจากเว็บไซต์ Bangkok Insight นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่ต้องการอ่านข้อมูลนะคะ สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เข้าไปอ่านข้อมูลข่าวสารกันได้เลยนะคะ ในเนื้อหาข่าวนะคะ ก็บอกไว้ว่าให้เช็คด่วนเลยนะคะ เงินเข้าแล้วสำหรับประกันสังคม ได้แจ้งให้เข้าไปเช็คเงินในระบบประกันสังคมนะคะ ใครที่ได้รับสถานะได้รับสิทธิ์เป็นสีเขียวแล้วนะคะ วันนี้ก็มีเงินเข้าบัญชีกันด้วยนะคะ โดยพื้นที่ที่อยู่ใน 13 จังหวัดนะคะ จะได้รับมีการเยียวยาเดือนละ 5,000 บาทเป็นเวลา 2 เดือน รับไปเลย 10,000 บาท ส่วนอีก 16 จังหวัดที่เหลือนะคะ จะได้รับ 1 เดือนก็คือ 5,000 บาท กลุ่มที่ตกหล่นอยู่นะคะ ยังไม่ได้รับเงิน วันนี้ประกันสังคมก็แจ้งให้ไปเช็คเงินแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะ ที่รอเงินในส่วนนี้อยู่ก็อย่าลืมเข้าไปเช็คกันนะคะส่วนใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ภายในเดือนนี้เท่านั้นนะคะ และหลังจากนั้นก็รอการพิจารณาในเดือนพฤศจิกายน กลุ่มตกหล่นจะทยอยโอนในทุกๆสัปดาห์ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ คอยเช็คเงินในบัญชีกันนะคะ คลิปนี้นำข้อมูลข่าวสารมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังแล้วนะคะ มีแหล่งข้อมูลที่มาชัดเจนแน่นอนนะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้ว ใครฟังคลิปนี้จบคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นได้ฟังด้วยกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ